ก็เชื่อว่าทุกคนตอนนี้กำลังต่อสู้กับสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า อยู่นะคะ อยู่บ้านก็ต้องรักษาสุขภาพร่างกายเราให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ผ่านโรคระบาดผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
ก็อยากจะขอให้ทุกคนอย่าลืมจะออกไปข้างนอกสวมแมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือติดตัวไปด้วยนะคะ
ระวังป้องกันตนเองโดยการสวมใส่หน้ากากอนามัยและหมั่นล้างมือบ่อยๆ และหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ
อย่าลืมรักษาสุขภาพ กินร้อนช้อนกลาง แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ อีกไม่นานเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเอง แล้วก็ ดูแลสุขภาพจิตใจให้ดีด้วยนะคะ พยายามอยู่บ้านนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้กับโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายรักษาสุขภาพกันนะคะ
ขอเป็นหนึ่งกำลังใจ อย่าลืมรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจกันด้วยนะคะ
อยากขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้น ช่วงเวลานี้ไปด้วยกันค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวไทย รักษาสุขภาพกายสุขภาพใจ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะคะ
ขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอและพี่ๆพยาบาลทุกคนนะคะ ที่ช่วยทำงานกันอย่างหนักเพื่อพวกเรา
I hope all of you guys stay safe and healthy.
อย่าลืมใส่ใจสุขภาพกายสุขภาพใจของพวกเราด้วยนะคะ กิ๊บอยากขอให้ทุกคนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
สู้ๆค่ะ
generali ประกันความรักคุณ